สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Normoyanawet ค่ะ เครื่องรางสายพรายมีมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วค่ะ ปัจจุบันก็ยังคงมีให้เห็นอยู่ในหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันพราย สีผึ้งสายพราย กุมารทองสายพราย ไปจนถึงพระขุนแผน เครื่องรางที่มีคำว่าพรายต่อท้ายทั้งหลาย ถือว่าเป็นเครื่องรางสายพรายค่ะ พรายก็คือผีที่มีฤทธิ์มากกว่าผีประเภทอื่น เพราะว่าผีพรายคือผีที่ตายโหง ตายผิดธรรมชาติ ทำให้วิญญาณพวกเขายังคงต้องวนเวียนอยู่บนโลกมนุษย์ จนกว่าจะถึงเวลาที่จะไปสู่ภพภูมิอื่นได้ การตายแบบนี้จะมีอาถรรพ์และพลังในตัว มีฤทธิ์ในการทำสิ่งต่างๆให้เกิดขึ้นได้ ด้วยเหตุนี้โบราณอาจารย์จึงได้นำวิญญาณเหล่านี้มาสถิตอยู่ในวัตถุอาถรรพ์ต่างๆ และบางเครื่องรางก็ใช้ชิ้นส่วนของศพมาเป็นมวลสารในการสร้างด้วยก็มีค่ะ วัตถุประสงค์การสร้างก็เพื่อให้พรายเหล่านี้มาช่วยผู้ที่ครอบครองบูชา และเพื่อให้ได้บุญและกุศลไปด้วย ใครที่ยังไม่เคยบูชาเครื่องรางสายพราย แต่ว่ามีความสนใจอยากจะลองหามาบูชาบ้าง อย่าเพิ่งใจเร็วด่วนได้ รีบหามาบูชานะคะ ให้ทำการทดสอบก่อน วันนี้แอดมีวิธีทดสอบเครื่องรางสายพราย ก่อนตัดสินใจเช่าบูชาของจริงเอามาไว้ที่บ้าน ให้มาลองทำกันดูค่ะ 1. ให้คุณหารูปหรือว่าปริ้นรูปเครื่องรางสายพรายที่สนใจออกมาค่ะ เช่น รูปพระเครื่องสายพราย สีผึ้งพราย น้ำมันพราย หรือแม้แต่กุมารทองสายพราย อะไรก็แล้วแต่ที่คนขายเขาบอกว่ามีจิตวิญญาณพรายสถิตอยู่ในนั้น ให้นำภาพวัตถุอาถรรพ์นั้น มาวางบนพานหรือผ้าขาวค่ะ จุดธูปบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านหรือว่าร้านค้าของคนขายนะคะ บอกขออนุญาตอัญเชิญพรายให้ออกมารับเครื่องเซ่นไหว้ และอธิษฐานขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางบ้านของเราด้วยค่ะ บอกให้ท่านเจ้าที่รับรู้ว่า เราจะเชิญพรายเข้ามารับเครื่องเซ่นไหว้ในบ้าน พรายเขาเป็นวิญญาณค่ะ เขาไม่ได้อยู่ในเครื่องรางอย่างเดียวค่ะ เขาสามารถที่จะออกไปไหนมาไหนได้นะคะ 3. ให้เตรียมของเซ่นไหว้ตามที่รู้มานะคะ เช่นอาจจะสืบรู้มาว่าเครื่องรางชิ้นนี้ต้องบูชาอะไร ก็ให้เตรียมเครื่องเซ่นไหว้เอาไว้นะคะ ตามวิธีที่แอดรู้มาก็คืออาจจะมีการถวายเหล้าขาว เครื่องคาว ของหวาน ให้ถวายหลังเที่ยงคืน หรือวันพระวันโกนก็ตามแต่ผู้สร้างกำหนดมาค่ะ จากนั้นก็สวดบทบูชาเครื่องราง หรือบทกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้พราย 4. ให้อธิษฐานขออะไรสักอย่างที่ไม่ยากจนเกินไปค่ะ ให้ขอในสิ่งที่เป็นไปได้ด้วยนะคะ เช่น ขอให้ขายของได้ตามเป้า ขอให้ติดต่อเจรจาธุรกิจสำเร็จ หรือขอให้คนที่ไม่เคยโทรไม่เคยติดต่อมาหาเลย ให้เขาติดต่อมาหา รวมถึงขอให้ลูกหนี้เอาเงินมาคืนด้วย การขอให้พรายช่วยควรขอทีละเรื่อง บอกซ้ำๆบ่อยๆในเรื่องเดิมๆค่ะ 5. ให้ลองทำตามดูสัก 2-3 ครั้งนะคะ ถ้าหากได้ผล ก็ให้เช่าบูชาเอามาเป็นของของเราได้เลย แต่ถ้าหากไม่ได้ผล ลองขอแล้วไม่ได้ ก็ให้ผ่านไปดูรายการอื่นได้เลยค่ะ บางคนอาจจะเพียงแค่ตั้งจิตสวดภาวนาแล้วอธิษฐานขอ บอกว่าหากสำเร็จแล้วจะกลับมาเช่าบูชา แล้วผลปรากฏว่าสำเร็จตามจริงที่ขอ ก็ต้องกลับมาบูชาเครื่องรางดังกล่าวด้วย และหากได้เช่าบูชาเครื่องรางสายพรายมาแล้ว คุณต้องจุดธูปบูชาบอกกล่าวแก่เทวดาที่คุ้มครองตัวเรา และบอกกล่าวแก่เจ้าที่เจ้าทางในบ้านด้วยค่ะ ให้แนะนำตัวให้พรายรู้จักบอกชื่ออะไร ต้องการนำเขามาช่วยเราเรื่องอะไร ให้อยู่กับเราและให้คอยช่วยเหลือ แล้วเราจะทำบุญเซ่นไหว้เป็นอย่างดี แนะนำตัวแล้วก็ให้แนะนำสมาชิกในบ้านให้พรายรู้จักด้วย จะได้ไม่ไปรบกวนคนอื่นๆในบ้าน ส่วนการจัดวางเครื่องรางพรายก็ให้วางแยกต่างหากจากหิ้งพระนะคะ ถวายอาหารได้ตามปกติเหมือนที่เรากินกัน ไม่จำเป็นต้องเป็นของดิบของคาวเสมอไป อาจบอกกล่าวกับเครื่องรางว่าจะถวายทุกวัน หรืออาทิตย์ละครั้ง เดือนละครั้งก็แล้วแต่สะดวกค่ะ แต่ต้องถวายอย่างสม่ำเสมอ ทำตามที่พูดเอาไว้ และต้องหมั่นทำบุญไหว้พระ หมั่นสวดมนต์อุทิศบุญกุศลให้กับพรายที่อยู่กับเราเป็นประจำ เขาจะได้มีพลังช่วยเหลือเราได้มากขึ้นค่ะ เครื่องรางสายพรายนั้นก็จะมีทั้งพรายขาวพรายดำค่ะ ขึ้นอยู่กับการสร้างหรือการปลุกเสกของอาจารย์แต่ละท่าน ถ้าหากเป็นสายดำ พรายอาจจะเกเร ชอบกินเหล้า ชอบของดิบ ออกแนวนักเลง หนักเข้า พรายเหล่านั้นอาจจะเข้าครอบงำผู้เป็นเจ้าของได้ พาให้เจ้าของเดือดร้อนได้ ส่วนพรายสายขาว อาจารย์ผู้สร้างจะคัดสรรเลือกวิญญาณที่ดี หรือมีการอบรมดวงวิญญาณให้รู้จักบาปบุญคุณโทษ ให้รู้จักช่วยเหลือผู้อื่น ก่อนนำมาบรรจุใส่ในเครื่องราง ถ้าเป็นพรายสายนี้ก็จะไม่ค่อยมีโทษกับผู้บูชาผู้เป็นเจ้าของ ใครอยากจะหามาบูชาก็พยายามหลีกเลี่ยงพรายสายดำนะคะ ศึกษาข้อมูลให้ดี และจิตต้องแข็งด้วยค่ะ จบคลิปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องให้แอดด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ